โอ้อันน่ะยิ้มอยู่นะนี่ต้อง
เอาทุ่งมา ช่วยอ่ะ
นั่นกินอะไรไม่รู้
ไม่รู้กินก้อยหรือกินแมว เอาทุ่งมานะออดไม่รู้กินก้อยหรือกินแมว
ก้อยหัวเป็ด
พอ ความยาวกี่เมตรปะ
สามเมตร
งูเหลือม ความยาวประมาณสามเมตร ช่วงนี้มูลนิธิศรัทธาสามัคคีการกุศลอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้จับและนำไปปล่อยกลับสู่ตามธรรมชาติเหมือนเดิม หมู่ที่แปดตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช วัวไปอันแล้วนะน้องนะระวังนะ นำไปปล่อยกลับสู่ตามธรรมชาตินะครับ ความยาวประมาณสามเมตร
โอ้เดี๋ยวพ่อเจ้าปอนี่ไง
ก็จะปล่อยลงเราก็เราอยู่
มันพลาดปียัดเออ